สวัสดีครับ วันนี้จะมาวัด เรกกูเลตนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้า เอ นะครับ นี่ครับ มาดีหรือเสียนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มาชมกันครับ ขาหนึ่งนะครับ เป็นไฟเข้านะครับ input นะครับ นี่ครับ รับจากซ้ายไปขวานะครับ ขากลางเป็นกาวนะครับ นี่ครับ หรือว่าเป็นลบนะครับ ไฟลบ ขานี้เป็น output นะครับ ขาฝั่งขวาสุดนะครับ output จะออกห้าโวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ จ่ายไฟสิบสองโวลต์ให้มันนะครับ ตัวนี้ ก็มาชมกันครับก็บัตรกีนะครับ ขาลบขากลางก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จ่ายไฟบวก ขาหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไฟบวกเข้าขาหนึ่งนะครับ นี่ครับ เข้าขานี้นะครับ ไฟบวก บวกเข้าขานี้ ไฟลบเข้าขานี้ครับ หรือว่ากาวนะครับ เข้าขานี้ ขากลางนะครับ นับหนึ่งสองสามนะครับ นี่ครับ ดูด้านหน้านะครับ ก็จะนับหนึ่งสองสามนะครับ ส่วนขานี้เป็น output นะครับ ตัวนี้เป็น input ที่ output จะออกห้าโวลต์นะครับ ถ้าเกินห้าโวลต์คือตัวนี้มีปัญหาแล้วครับ คือเสียนะครับ ตัวนี้ ก็จะมาลองมาดูนะครับก็มาชมกันนะครับ ว่าตัวนี้จะดีหรือเสียนะครับ มันจะมีไฟออกกี่โวลต์นะครับ ถ้าออกห้าโวลต์คือปกตินะครับ เรกูเลตตัวนี้นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้า เอ นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟนะครับ มิเตอร์ผมจะตั้งที่ สิบ นะครับ สิบโวลต์นะครับ ฝั่งลบนะครับ ผมจะแตะที่กาวของลบของขั้วลบนะครับ แล้วก็ฝั่งบวกนะครับ ผมก็แตะที่ขาสามนะครับ นี่นะครับ ได้ห้าโวลต์นะครับตัวนี้ นี่นะครับ โดยวัดตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้แตะ กาวนะครับ ตัวนี้แตะเอาพุตนะครับตัวนี้ นี่ครับ นี่นะครับในห้าโวลต์นะครับโอเคนะครับ คือเล็กตัวเล็กกว่าตัวนี้คือปกตินะครับใช้ได้นะครับ นี่ครับไม่เสียนะครับ เทคนิคการวัดนะครับ คือวัดไฟโดยตรงเลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็น เจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับ A นะครับนี่ครับ regulate ปกติครับไม่เสียครับตัวนี้ ก็สุดท้ายนี้ก็ สวัสดีครับ